ขณะนี้เองพวกเรากำลังอยู่ที่พระธาตุรุเตานะครับซึ่งถือว่าเป็นเจดีย์ที่มีความสำคัญยิ่งของประเทศเมียนมาที่หงสาวดีครับวันนี้เองฮะรายการเก่งยกกำลังสามรายการสถานีทุนมนุษย์มาแบ่งปันความรู้กับท่านผู้ชม เน้นเรื่องของ Happy Soul Happy Family และ Society ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน แปด ตัวของกล่องความสุข แปด ด้านครับบรรยากาศที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับมีความรู้สึกว่ารื่นเริงในการที่เรามาอิ่มเอิบเอาบุญ รับบุญและให้พรกับคนอื่นด้วยนะครับวันนี้เองเนี่ยถือว่าชาวพุทธศาสนาทั้งหมดในประเทศไทย หรือแม้แต่ชาวเมียนมาเนี่ยนะครับก็มีโอกาสมาสัมผัสกับพระธาตุลุเตาที่นี่นะครับที่หงสาวดีเนี่ยเราเดินทางมาเนี่ยนะครับจะห่างไกลจากตัวของเมืองที่เรามาเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับถือว่าใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงที่นี่แล้วแล้ววันนี้เองครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าเราอาจจะมีอะไรสอดแทรกเกี่ยวพันกับเรื่องความรู้ แล้วก็การพัฒนาองค์การอย่างแท้จริงครับการจัดการองค์การสมัยใหม่ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นนะครับว่าในโลกของความเป็นจริงเนี่ยนะครับจะต้องมีคำว่า change management ก็คือเรื่องการเปลี่ยนแปลง นักธุรกิจ นักบริหาร นักการพัฒนานั้นจะต้องใช้คำนี้อย่างหลากหลายครับใช้ไม่พอนะครับจะต้องปฏิบัติให้เห็นอย่างแข็งทองของแท้ด้วย และที่เพียงกว่านั้นนะครับเขาเรียกว่า administrative expert หมายความว่ามีความเชี่ยวชาญในงานนั้นๆน่ะถามตรงๆนะครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริหารเนี่ยเชี่ยวชาญหรือยังเมื่อเราเชี่ยวชาญแล้วเราจะต้องรู้จักใช้คำว่าเวลามาเป็นองค์ประกอบนะครับการจัดการด้านของเวลาเลยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก งาน เอช อาร์ การพัฒนาองค์การนั้นหลายครั้งนะครับที่เราตกหลุมแล้วก็ตกม้าตายมากมายมโหฬารเลยครับเพราะเราไม่สามารถจะทดสอบตรวจสอบ หรือวัดผลด้วย เค พี ไอ ของเราได้นะครับวันนี้ผมจะขอสอดแทรกเงื่อนไขความคิดเรื่องการพัฒนาองค์การสู่ความยั่งยืนด้วยความสุข โดยใช้กล่องความสุขแปดด้าน แล้วก็เสริมเรื่องของ Change Management กับคำว่า Administrative Expert เชี่ยวชาญยังไม่พอ เราจะต้องรู้ในกระบวนการนั่งกลางใจบุคลากรในองค์การได้เขาเรียกว่า Employee Champion ถามตรงๆครับท่านนั่งกลางใจบุคลากรในองค์การได้หรือยังครับตั้งแต่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชา หรือผู้ถือหุ้น หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียครับแน่นอนครับในองค์การสากลปัจจุบันเนี่ยนะฮะเราจะเห็นนะฮะรูปแบบของการจัดการสมัยใหม่เนี่ยจะต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แล้วตัวอาจารย์ภูชิสส์เองก็ยังต้องพัฒนาต่อเนื่องมาเรียนรู้นอกห้องเรียนตลอดเวลาครับวันนี้ได้รับเกียรติจากทางพี่แต๋วนะครับที่มาแบ่งปันความรู้รวมทั้งมาถ่ายทอดมาถ่ายวิดีโอ ซึ่งถือว่าเป็นช็อตสำคัญสำคัญหลากหลายครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับพี่แต๋วคนนี้มีความสำคัญยังไงกับพวกเราในฐานะที่เป็นนักศึกษารุ่นเดียวกันในสจวหนึ่งร้อยสิบสามครับเพื่อนๆรู้สึกจะไปกันหมดแล้วฮะแล้ววันนี้เราขอกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับที่หงสาวดีแล้วก็พระธาตุลุเตาที่ทำให้เรารู้นะครับว่าทุนทางวัฒนธรรมของเมียนมากับไทยนั้นไม่ได้แตกต่างเลยครับวันนี้ผมอยากจะเดินทางไปที่หงสาให้ลึกไปกว่านี้อีกครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราไปดูเพื่อนๆนะครับเขาทำอะไรกันแล้วก็จะพักกันสักครู่เลยนะครับ